สวัสดีครับ ขอนำเสนอพรีวิวหลักสูตร การรณรงค์ค่านิยมหลัก Core Value ครับ ให้กลายเป็นวัฒนธรรม Core Value เกิดมาจากการที่องค์กรมีปณิธานที่อยากจะให้บุคลากรในองค์กรนั้น ปฏิบัติตามค่านิยมหลักนี้ เพื่อนำไปสู่บุคลิกลักษณะ พฤติกรรม และ กฎกติกาต่างๆขององค์กร หากทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกคนแล้วก็จะกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรครับ ซึ่งค่านิยมส่วนใหญ่มักจะมาจากวิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าหมายองค์กรครับที่อยากให้บุคลากรมีคุณลักษณะอย่างไร เนื้อหารายละเอียดของหลักสูตรนั้นก็จะทำให้เห็นภาพว่าวัฒนธรรมองค์กร มีความหมายว่าอย่างไร และ ค่านิยมหลัก Core Value เกิดขึ้นมาได้อย่างไร การที่จะให้คนต่างๆปฏิบัติตามค่านิยมหลักนั้นจะต้องเข้าใจว่าคนแต่ละคนมีค่านิยมส่วนตัวของเขาครับ ดังนั้นจะทำไงให้เขาใช้ค่านิยมส่วนตัวของเขาเชื่อมโยงกับค่านิยมของทีมและค่านิยมขององค์กรได้ พร้อมกับมีกิจกรรมที่จะทำให้เขาสามารถปฏิบัติตัวให้สอดคล้องกับค่านิยมและหรือใช้ค่านิยมนั้นอยู่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะทำให้ตัวเอง มีค่านิยมหลักอยู่ในตัวเอง สามารถปฏิบัติตัวได้สอดคล้องกับค่านิยมหลักในหลากหลายเหตุการณ์นะครับ ทำจนเป็นธรรมชาติของตัวเองไม่ต้องคิดครับ งั้นแนวความคิดในการปฏิบัติเพื่อให้สอดคล้องกับค่านิยมนี้ ในเนื้อหาของหลักสูตรก็จะทำให้เราได้แนวทาง ที่จะไปปฏิบัติตัวและหรือไปรณรงค์ให้ทีมงานปฏิบัติตามค่านิยมขององค์กรได้อย่างสม่ำเสมอ โดยมีความคาดหวังว่า จะเกิดเป็น วัฒนธรรมองค์กร ในอนาคตครับ เนื้อหาหลักสูตรเป็นเนื้อหาที่จะทำให้เราเห็นภาพและก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่ครับพร้อมกับนึกว่าในเหตุการณ์ต่อไปนั้นเราจะนำค่านิยมที่เราได้เรียนรู้เชื่อมโยงกับค่านิยมขององค์กรและนำไปสู่แผนปฏิบัติงานของเราได้อย่างไรเพื่อทำให้เรามีค่านิยมหลักขององค์กรติดตัวเรา รวมทั้งกลุ่มบุคคลที่เราเกี่ยวข้อง มีค่านิยมหลักนั้นติดตัวเขาด้วยเช่นเดียวกันครับ